สัมผัสแรกกับการ์ดจอซีรีส์ใหม่จาก NVIDIA ครับ ตัวนี้ GeForce RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ จากแบรนด์ GALAX ครับ ก็เราได้มาตั้งแต่เขาเรียกว่าก่อนวางจำหน่ายจริงเลย และนี่คือตัวการ์ดจริง ๆ สัมผัสแรกที่ผมได้ลองนะฮะ เรามาแกะกล่องดูกันเบื้องต้นนะ เพราะว่าตอนที่เราได้มาตอนนี้เนี่ย driver ยังไม่มียังไม่ได้ด้วย เรามาดูตัวการ์ดก่อนเลยสัมผัสแรกที่ผมได้รู้สึกคือการ์ดมันไม่ได้ใหญ่เทอะทะ ถ้าบอกว่ามันคือ ห้าศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย ความคิดคือมันอาจจะต้อง สาม สล็อตแต่เนี้ยกินพื้นที่ สอง สล็อต สอง สล็อตแล้วก็อีกนิดนึง เพราะฉะนั้นสังเกตครับว่าการ์ดมันดูเพรียวบางเล็กลงนิดนึงนะ แล้วก็ในส่วนของพัดลมครับ เป็นพัดลมขนาด เก้าสิบสองมิลลิเมตรจำนวน สาม ตัวด้วยกัน ก็อยู่ตรงนี้ สาม ตัวแน่นอนครับ ต่อใช้งานมีไฟ อาร์ จี บี ด้วย มาดูด้านหลัง backplate ก็จะเป็นเต็มใบแบบนี้นะฮะ sink มาแบบเต็ม cover แบบนี้ แต่ว่าตัว พี ซี บี เนี่ยจะสุดแค่ตรงนี้นะ ก็ครึ่งหนึ่งของการ์ดเต็มใบทั้งหมด แล้วก็ไซส์ขนาดยาว สามร้อยสี่ นะ ตามสเปคเลยเนี่ย เขาบอกว่า สามร้อยสี่มิลลิเมตรคิดว่าน่าจะรวมกับด้านหลังตรงเนี้ย จริงๆ ถ้าวัดจริงๆ ก็ประมาณ สามร้อย นะ อ่า ถ้าตามหน้าสเปคเขา สามร้อยสี่มิลลิเมตรเพราะว่าตรงนี้มันจะเกยออกมาอีกนิดนึง มาดูความหนากันต่อครับ ความหนาเนี่ยประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตร การต่อไฟเลี้ยงครับ จะเป็นไฟเลี้ยงแบบ สิบหก pin นะ ตัวนี้กินพลังงานแบบสูงสุดเลยคือ สามร้อยหกสิบ วัตต์ เพราะฉะนั้น System Power Supply ที่ทางเว็บไซต์ระบุแนะนำคือ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์เริ่มต้น และถามว่าถ้าสมมติเราใช้ Power รุ่นเก่าเนี่ย จะต่อไฟเลี้ยงยังไง เขามีเป็นสายแบบ สาม ทางแบบนี้ ต่อไฟเลี้ยงการ์ดจอที่เป็นแบบ แปด pin นะครับ เป็น สาม ชุดแบบนี้ ต่อออกเป็น หนึ่ง ชุดนะครับ สายชุดเนี้ยรองรับกำลังไฟสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ฝั่งนี้จะเป็นนี่จุดเชื่อมต่อของไฟเลี้ยงพัดลมนะฮะ แล้วก็ยังมีข้างๆ สังเกตข้างๆ รูเล็กๆ ตรงนี้ไหมฮะ ถ้าคุณต้องการปรับไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับ ด้วยซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ด คุณจะต้องต่อสาย เอ อาร์ จี บี เขามีมาให้นะครับ นี่เป็นสายแบบนี้ ฝั่งนี้ต่อเข้าการ์ดจอ ส่วนฝั่งนี้ต่อเข้าเมนบอร์ดที่เป็น ห้า วี เอ อาร์ จี บี ท้ายการ์ดก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อจอครับ ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต และ Display Port อีก สาม พอร์ต เรื่องของ RAM การ์ดจอก็เป็น RAM GDDR เจ็ด แล้วนะครับ เป็น gen ใหม่แล้ว แล้วก็ความจุ RAM สูงถึง สิบหก กิก เรื่องของการรีวิว เดี๋ยวรออีกสักครู่ เดี๋ยวเราจะจับมารีวิวหลังจากที่มีการวางจำหน่ายหรือว่าได้ driver มาแล้วนะฮะ ก็ใครสนใจรอติดตามที่ CompleteTV ครับ